สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้มาเอาอันม้าเด้อจ้ะ มาเลี้ยงม้าเนาะ สิเอาม้าไปกินน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็รับหน้าที่เอาม้าไปกินน้ำเนาะจ้ะ ได้เวลาแล้ว มีสี่ตัวจ้าม้า อันนี้สองตัวอยู่นี่ สองตัวหนึ่งอยู่เทิงๆ พุ้น มื้อนี้แดดฮ้อนเนาะจ้ะ สิเอาไปกินน้ำก่อน แดดฮ้อนฮ้อนจ้ะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว เลี้ยงม้าคือเก่าจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะ กะตอกคือกันแล้วกับเลี้ยงงัวพี่น้อง ตอกหลักคือกัน เว้ายากเด้อจ้ะ ม้าก็ได้ มันเว้ายาก มันแล่น มันหาวคือหยัง กินหญ้าเล็มหญ้าดีดีแล้วจ้า ประเภทม้า มื้อเช้านี่เพิ่นแล่นเพิ่นหาว งัวควายไล่เพิ่น ก็เลยได้ผูกไว้แม่จ้ะ คันบ่ผูกไปทั่วทีปทั่วแดน ไปเล่นนำงัวนำควายพุ้นเด้ ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า เกษตรอีสานเมืองยโสจ้ะพี่น้อง